If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ต้าล็อกสเปกกองหน้าที่ต้องการในซัมเมอร์นี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดเผย ถึงแผนการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ พร้อมบอกถึงคุณสมบัติกองหน้าที่ต้องการ อาร์เตต้าจำเป็นต้องปรับปรุงทีมหลายตำแหน่งในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะกองหน้าที่เป็นภารกิจหลักเนื่องจากปล่อยเปแอร์อเมริกโอบามยองออกไปให้บาร์เซโลนา ขณะที่อเลซองเดลากาเซตกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกำลังจะหมดสัญญา กุนซือปืนโตกล่าวว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราจำเป็นต้องยกระดับคุณภาพในทีม ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนจบซีซั่นนี้ เราจะถกกันและพยายามประเมินสิ่งต่างๆ รวมถึงแผนที่เป็นไปได้ในด้านการเงิน มีความยั่งยืนและแน่นอนว่ายกระดับทีมได้จริง กุนซือหนุ่มย้ำหนักแน่นถึงความต้องการกองหน้ารายใหม่ในซัมเมอร์นี้ หลังความพยายามในการไล่ล่าตัวดูซานวลาโฮวิชในตลาดหน้าหนาวไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากหัวหอกทีมชาติเซอร์เบียเลือกย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุส เราต้องการคนที่ยิงประตูได้ นั่นคือภารกิจสำคัญอันดับหนึ่ง ทุกทีมที่ประสบความสำเร็จจำเป็นต้องมีการทำประตูมากพอในทีมอาร์เตต้าทิ้งท้าย กาบี้ปากหวานขออยู่ปืนจนเลิกเล่น กาเบรียลมาติเนลลี่กองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลออกมาอ้างว่าตนเอง พร้อมที่จะค้าแข่งกับปืนใหญ่ไปจนจบเส้นทางอาชีพ แม้ปัจจุบันจะมีอายุเพียง ยี่สิบ ปีก็ตาม กองหน้ารายนี้ถูกเดอะกันเนอร์คว้าตัวมาจากทีมในลีกระดับ สาม ของบราซิล เมื่อปี สองพันสิบเก้า และเขาก็ได้กลายเป็นดาวเด่นในทีมของมิเกล อาร์เตต้า ล่าสุดจากการพูดคุยกับ อี เอส พี เอ็น บราซิล มาติเนลลี่เปิดเผยว่าเขาไม่มีความทะเยอทะยานที่จะย้ายไปเล่นที่อื่น และต้องการนำถ้วยแชมป์มายังทีมเอมิเรตสเตเดียม เรามีกลุ่มผู้เล่นอายุน้อย เรามีเวลามากมายรออยู่ข้างหน้า นักเตะมีคุณภาพเยอะมาก ผมคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน มาติเนลลี่กล่าว เป้าหมายของเราคือแชมเปี้ยนลีก สู้เพื่อท็อปโฟร์ สโมสรอย่างอาร์เซนอลต้องอยู่ในแชมเปี้ยนลีก นั่นคือโฟกัสทั้งหมดของเรา เรามีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าอาร์เซนอลเป็นทีมใหญ่ ถ้าทำได้ผมจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ผมต้องการพิชิตสิ่งต่างๆ อย่างที่ผมบอกไป ผมต้องการอยู่ที่นี่และคว้าแชมป์กับแฟนๆอันยอดเยี่ยมเหล่านี้ กับเพื่อนร่วมทีมของผม สื่อนอกตีข่าวปืนเตรียมยื่นสอยโนอาแลงเสริมเกมรุก สื่อในฝรั่งเศสเผยว่าอาร์เซนอลยังคงติดตามดูฟอร์มการเล่นของโนอาแลง ปีกซ้ายฝีเท้าดีอยู่ตลอด และทีมปืนใหญ่จะมีการเจรจาและยื่นข้อเสนอซื้อตัวดาวเตะรายนี้อย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โนอาแลงทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้ จนส่งผลให้มีหลายทีมใหญ่ต่างกำลังให้ความสนใจตัวเขา และหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เซนอลที่ติดตามฟอร์มการเล่นของดาวเตะรายนี้มาอย่างยาวนานนั่นเอง ซึ่งคาดกันว่าค่าตัวของปีกรายนี้อยู่ที่ราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์ และไม่ใช่แค่อาร์เซนอลแต่ยังมีเลสเตอร์ซิตี้อีกทีม ที่กำลังให้ความสนใจในตัวดาวเตะรายนี้อย่างจริงจัง ซึ่งคาดกันว่าคลับบรูซจะตอบรับข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์แน่นอน ไม่สนโค้ชคีย์บอร์ด กานิชาก้ายัน พร้อมอยู่กับปืนหากตนยังมีประโยชน์ กานิชาก้ากองกลางฮาร์ดแมนของอาร์เซนอลได้ออกมาพูดแบบตรงไปตรงมาถึงอนาคตการค้าแข้งของตนเอง ว่าเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอลตราบใดที่เขายังมีความสุขและมีประโยชน์กับทีม แถมกานิชาก้ายังระบุเพิ่มเติมไว้อีกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ และถึงแม้บางครั้งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างใจ แต่มันไม่เคยทำให้ความเชื่อมั่นที่เขามีต่อตัวเขาเองลดน้อยลงเลย เขารู้ดีมีเสียงโจมตีมากมายพุ่งมาที่ตัวเขา แต่เขายืนยันได้เลยว่า เขาไม่เคยสนเสียงวิจารณ์ คอมเมนต์ และคำด่าทอเหล่านั้นเลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว เขายังคงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ว่าเขาจะผ่านมันไปได้ในที่สุด มิเกลอาร์เตต้าวอนแฟนปืนใจเย็น ปาเตจะทำประตูได้เร็ววันแน่นอน มิเกลอาร์เตต้ากุนซือเลือดสเปนิชของอาร์เซนอลได้ออกมาชื่นชมลูกทีมคนเก่งอย่างโทมัสปาเต กองกลางทีมชาติกาน่าว่าการที่อาร์เซนอลมีผลงานที่ดีอยู่ในตอนนี้ ส่วนสำคัญก็มาจากโทมัสปาเตนี่แหละ ที่สามารถงัดฟอร์มการเล่นที่ดีและคงเส้นคงวาออกมาได้ถูกที่ถูกเวลา ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้ได้ก็เพราะปาเตไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยในช่วงนี้ ส่วนการที่โทมัสปาเตมักจะโดนตำหนิและโดนวิจารณ์บ่อยครั้งในเรื่องของการจบสกอร์ ที่เจ้าตัวมักจะพยายามยิงอยู่บ่อยครั้ง แต่ท้ายที่สุดมันแทบไม่ใกล้เคียงกับการได้ประตูเลย มิเกลอาร์เตต้านั้นมองว่าเขาอยากให้ทุกคนใจเย็น เพราะตลอดในการฝึกซ้อมปาเตทำได้ดีมากจริงๆ และอีกไม่นานแฟนบอลทุกคนจะได้เห็นแน่นอน ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย มิเกลอาร์เตต้าชมเปาะเบนไวท์คุ้มค่ากับทุกปอนด์ที่จ่ายไป มิเกลอาร์เตต้ากุนซือจอมแท็กติกของอาร์เซนอลได้ออกมาแสดงความเห็นถึงประเด็นที่หลายคนมักจะสงสัย ว่าจำนวนเงินที่อาร์เซนอลจ่ายไปเพื่อดึงเบนไวท์มาร่วมทีมนั้นคุ้มค่าหรือไม่ มิเกลอาร์เตต้าได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า แน่นอนว่าเราได้ตัวเบนไวท์มาอยู่กับเราด้วยจำนวนเงินที่สูงถึงระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่สำหรับเขาแล้วทุกอย่างที่เบนไวท์นำมาสู่ทีม ทั้งการออกบอลจากแนวลึก การรับมือกับความกดดัน การเข้ามาและยกระดับเกมรับของทีมได้ทันที หากประเมินจากทุกสิ่งที่เขาทำไป และผลงานโดยรวมของทีมมันคุ้มค่ามากแล้ว อยากได้ก็จ่ายมาสื่อนอกตีข่าวจิ้งจอกขอ สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อปล่อยตีละมอง สื่อต่างประเทศมีกระแสข่าวล่าสุดออกมาว่าเลสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่เข้ามา ในการซื้อตัวยูริตีละมองกองกลางตัวเก่งของทีม หลังการเจรจาต่อสัญญาใหม่ไม่คืบหน้า ตีเลมองถือเป็นนักเตะคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้มาตลอดในช่วงหลัง แต่ซัมเมอร์นี้อาจจะถึงเวลาต้องแยกย้าย เพราะการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้า และโอกาสย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium ก็มีมากขึ้นทุกที โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลคือสองสโมสร ที่แสดงความสนใจในตัวดาวเตะรายนี้อย่างจริงจังมาโดยตลอดในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังสุด ซึ่งหากทีมไหนจะได้ตัวตีละมองไปจริง อาจต้องยอมจ่ายไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านปอนด์แน่นอน เพราะหากยื่นเข้ามาต่ำกว่านี้เลสเตอร์จะไม่รับพิจารณาแน่นอน มิเกลอาริต้าคอนเฟิร์ม โทมิยาสึยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บ มิเกลอาริต้านายใหญ่เลือดสเปนิชของอาร์เซนอลได้ออกมาคอนเฟิร์ม ว่าทีมของเขาจะยังคงไม่มีทาเคฮิโร่โทมิยาสึในเกมกับวัตฟอร์ด เนื่องจากเจ้าตัวยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ทาเคฮิโร่โทมิยาสึนั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณเดิม จนส่งผลให้เจ้าตัวหายหน้าหายตาไปแล้วหนึ่งเดือนกว่า และนั่นทำให้เซดริก โซอาเรสจะยังคงได้ทำหน้าที่ในตำแหน่งแบ็คขวาในฐานะตัวจริงต่อไป ฟาบริซิโอ โรมาโนยันชัด ปืนใหญ่เสริมหอกระดับเกรด เอ ซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังได้ออกมายืนยัน ว่าแฟนบอลปืนใหญ่ได้ลุ้นกันสนุกแน่นอนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เพราะทีมปืนโตจะหากองหน้าระดับเกรด เอ มาเสริมทีมอย่างแน่นอน ส่วนมิเกลอาริต้ากุนซือเลือดสเปนิชก็ออกมาพูดชัด ว่าตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลนั้น ถูกวิจารณ์มากมายว่าไม่สามารถดึงนักเตะคนไหนมาเสริมทัพได้เลย แถมยังปล่อยนักเตะออกไปหลายต่อหลายรายนั้น เป็นส่วนหนึ่งในแผนการเสริมทัพระยะยาว หนึ่งในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เพราะจะเป็นตลาดที่พวกเขาเน้นไปที่การเสริมทัพเพื่อดึงนักเตะเข้ามายกระดับทีมให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ปืนและไก่สนซิลแบ็คขวาโตริโน่เจ้าตัวไม่ต่อสัญญา สื่อรายงานว่าอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังสนใจในตัววินฟรีซินโก้แบ็คขวาของทีมโตริโน่ในโกโซเซเรียอา ซี บี เอส รายงานว่าแบ็คขวาวัย ยี่สิบสอง ปีชาวไอวอรี่โคสต์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ หลังจากเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมกระทิงหินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซินโก้มีความโดดเด่นในการเล่นเกมรับด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แต่ยังมีการเติมเกมที่รวดเร็ว และการบุกเข้ากรอบเขตโทษที่มีประสิทธิภาพด้วย สองทีมจากพรีเมียร์ลีกกำลังจับตามองแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยสื่อรายงานว่าทีมอาร์เซนอลได้ส่งทีมงานสเกลไปจับตามองฟอร์มการเล่นตั้งแต่ต้นซีซั่นนี้ และมีความจริงจังที่จะนำซินโก้เข้ามาเสริมทีมในปีหน้า อาร์เตต้าในตอนนี้มีโทมิยาสึประจำตำแหน่งในแบ็คขวา แต่ยังต้องการให้มีการแย่งตำแหน่งกันมากกว่านี้ ซึ่งทั้งสองรายทั้งโทมิยาสึและซินโก้มีความโดดเด่นในการเล่นที่แตกต่างกัน โตริโน่เองก็ต้องการที่จะรั้งเขาเอาไว้ และยังไม่มีความลงตัวในการเจรจา และหยุดการพูดคุยลงไปตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา ดังนั้นโตริโน่อาจจะยอมปล่อยซินโก้ออกไปก่อนสัญญาจะหมดลง โดยมีค่าตัวที่ราว สิบสองถึงสิบห้า ล้านปอนด์ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย